นอนอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะไปอาบน้ำจะเอากางเกงไปซักอ้าวถอดสักที
มึงรีบเอาไปซักเลยเหรอ
รีบดิถอดมาเร็วๆ โอ
อืม้
ช้าอยู่นั่นแหละ
เอา
โอ้ยถอดมาอีกยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหใส่อะไรนักหนาน่ะเร็วๆจะเอาไปซักโอ้ยยังมีอีกเอาเร็วๆโอ้โหว่าแล้วแฟบกับสบู่ยังไอ้นี่ไปไหนหมดดูใส่กางเกงทิ้งดิ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ว่าแฟบผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มไปไหนหมด ตาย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  ใส่อะไรขนาดนี้เนี่ย
กันพลาด กันโดนละ
ถอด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 จะเอาไปซักแล้ว
กันโดนลักหลับ
ถอดถอดถอด โอ้โหยังไม่หมดอีกถอดอีกดิจะเอาไปซักแล้วแล้ว โอ้โห ตายแล้วอ้าวยังไม่หมดอีก โอ้โหตายแล้วอ้าวยังไม่หมดอีก
อืม
หมดยัง
หมดแล้ว
จะเอาไปซักแล้ว
หมดแล้ว โอ้โหแค่นี้แม่งบ่นใส่แค่นี้แม่งทำเป็นบ่น